มากๆให้กับหนุ่มหน้าหล่อหุ่นแซ่บของเราเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่ามินิคอนเสิร์ตจากน้องบอสชัยกมลกับบทเพลงที่เพิ่งจบไปชื่อว่าเพลง
เหม่อไม่ได้มองครับผมเป็นเพลงอาจจะ เขาเรียกว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง TharnType ซีซั่น2ครับผมก็
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็ได้เหมือนแบบนำมาร้องใหม่ครับผม
ค่ะ นะคะเหม่อไม่ได้มองนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมสนุกสนานค่ะ ที่ให้ได้มาร่วมสนุกกันบนเวทีด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอเพลงสนุกสนุกด้วยนะคะ เกมแรกค่ะจะเป็นเกมแข่งกันใส่กระดุมเสื้อผ้า แต่น้องบอสต้องอยู่กับพี่ปุ๋ยก่อน
ไม่ใช่กระดุมผมใช่ไหม
ไม่ใช่กระดุมผม ใช่แล้ว ส่วนเดี๋ยวน้องบอสเนี่ยนะคะ จะรับบทเป็นคนถอดกระดุมพี่ปุ๋ยเอง เพราะฉะนั้น ผู้โชคดีนะคะ เราจะให้ขึ้นมา สองคู่ก็คือขึ้นมาทีละคู่ด้วย เดี๋ยวขอรายชื่อผู้โชคดีค่ะหนึ่งท่านแรก